วันเด็กนี้น้องๆ หนูๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ ออมสินแจกของอีกแล้วค่ะ ลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย เริ่มวันนี้แล้วนะคะ บ้านไหนไม่อยากพลาดดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ใกล้ถึงวันเด็กกันอีกแล้วค่ะ ทุกคนเป็นประจำเลยนะคะ ธนาคารออมสินเนี่ยก็จะแจกกระปุกออมสินค่ะ ใครที่สะสมหรือว่าชื่นชอบนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ออนไลน์ได้เลยนะคะ สามารถลงทะเบียนได้โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ โดยวันเด็กปี 2568 นี้นะคะ แจกกระปุกออมสินฟรีค่ะ เป็นน้องออมสินตัวตึงนะคะ ลงทะเบียนจองสิทธิ์ออนไลน์ได้เลยเพียงใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งก็จะสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์กระปุกออมสินฟรีออนไลน์ได้เลย ธนาคารออมสินนะคะ เอาใจน้องๆ หนูๆ รู้วินัยการออมค่ะ แจกกระปุกน้องออมสินตัวตึง ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติปี 2568 จองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ 6 มกราคมจนถึง 9 มกราคมปี 68 ค่ะ รีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กๆนะคะ เข้าไปจองกันได้เลยผ่าน 3 ช่องทางนี้นะคะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ เป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ช่องทางที่ 2 นะคะ เป็น LINE Official Account ที่ GSB Society และช่องทางที่ 3 ใครมี MyMo นะคะ จองผ่าน MyMo ได้เลยนะคะ หรือว่าจะฝากเงินวันที่ 11 มกราคมปี 68 นะคะ ก็จะรับกระปุกออมสินฟรีเช่นเดียวกัน โดยฝากเงินตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปวันที่ 11 มกราวันเดียวเท่านั้นนะคะ ฝาก 3 ช่องทางได้แก่ธนาคารออมสินทุกสาขายกเว้นสาขาในส่วนราชการนะคะ จะเปิดรับฝากและรับกระปุกในวันที่ 10 มกรานะคะ ถ้าวันที่ 11 เนี่ยก็จะเป็นสาขาอื่นๆนะคะ หรือว่าทำได้ผ่าน MyMo ได้นะคะ หรือว่าเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติได้เลยนะคะ ฝากเงินในวันที่ 11 มกรานะคะ ก็จะสามารถรับกระปุกได้ในวันที่ 11 ถึง 31 มกราคมค่ะทุกคนกระปุกน่ารักมากนะคะ น้องๆ หนูๆ บ้านไหน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกๆของเรานะคะ ได้กระปุกออมสินนะน้องออมสินตัวตึงในปี 68 นี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปจองสิทธิ์กันได้นะคะ ตามช่องทางที่ได้บอกกันไปเลยค่ะ ทุกคนสร้างเสริมวินัยการออมกันไว้ตั้งแต่เด็ก ๆนะคะ ในอนาคตเด็ก ๆ ก็จะรู้จักการออมเงินการบริหารการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนและนอกจากนี้นะคะ ธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็มีโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะ ก็จะช่วยปิดหนี้ให้เราในกรณีจ่ายปิดจบนะคะ ถ้าเป็นหนี้ NPL 5,000 บาทนะคะ จ่ายแค่ 500 บาทก็สามารถปิดหนี้ได้เลย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ คลิปนี้เกดนำข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนแล้วนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ